ไม่จัดให้เสร็จก่อนเหรอ
สวยงามไหม
ล
นั่นแหละแค่นั้นแหละ
โอเคแม่ก็แม่เว้ยแม่ใช้แค่นี้ไม่ใช่หรอ
กินกูเค็มเหรอ
กินปากแม่เมื่อกี้
โมโหไหวที่โคยังไม่อยู่ไม่รู้ไปไหนหาไม่เห็นสักอันเลย
หายไปแล้ว นั่นแหละเราถึงต้องย้ายบ้านไง เพราะว่าทัพพีตักข้าวหาย
มา
เร็วถ่ายจะได้รีบย้ายบ้าน
บักตัดเองนะเพราะแม่ตำไม่ได้
โอ้โหเราได้ย้ายวันนี้ทุกคนสังเกตว่าวันนี้เป็นมันเงียบๆผมก็พาเงียบเพราะผมไม่กล้าเล่นอะไรตลกๆเพราะกลัวเป็นจะแบบว่า
อ๋อ
ไม่สนุกอะไรเงี้ยแบบ
ทำไม ฉันแค่งอนกับแฟนฉันมีปัญหาหรอ
เนาะแม่เนาะ ทุกคนรู้ไหมครับว่าสิ่งนี้คืออะไร
ก็ลูกตำลึงไง
ไม่ใช่อันนี้จากใจนี้ไม่รู้ต่อยแกพูดแล้วฉันก็ยังจำไม่ได้
แตงกวา แตงกวา
มันคือ
ตะลิงปิง
ไม่ใช่ตะลิงปิง
ตะลองปอง
มะยงชิด
ยิดแม่มึงสิ มีคำว่ามะ
อ๋อมาดัน
ใช่แล้ว
เราไม่กล้าเล่นตลกเลย
พออะไร
มันงอนกับแฟนมัน
ไปเอาเขียงมา
นั่นไงล่ะมึง
มึงกี่ทีได้ไม่เริ่มคลิป
เออ
แม่ต้องคิดคนเดียวหาของคนเดียวแล้วแม่จะรู้ไหมว่าอะไรมั่งไม่อะไรต้องคิดทีละอันลันมาเอาหัวสมองอะไรกับแม่
เออ ไปแรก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  เออด่ามันเลยแม่
อ้าวตำอะไรนี่เขาเรียกอะไร
มาดันครับแม่ เก่งนะ
เออ
แม่จำไม่ได้
เปิดคลิปไปแล้วใช่ไหม
เออ
โอเคมาวันนี้เราจะมาทำตำมะดัน
เนี่ยพ่อไปวัดที่มาเดี๋ยวถุงเบลอไม่รู้จะทำอะไรเอา
เอา เอาเนี่ยมันดำเนินกัน
แม่ก็ไม่เคยทำหรอกนะ
ไม่คุณไม่อธิบายก่อนคุณทำอะไรเลยอยู่คุณก็ทำเนี่ย
ตำก็ได้ยำก็ได้เฮ้แล้ว
ไม่หมายถึงว่านะแต่ปัจจุบันเนี่ยทำอะไร
หั่นมาดัน
เออ
หั่นยังไงมีเทคนิคยังไง
ไม่มีเทคนิคไอ้หรอก
เออหั่นไปเถอะ
ตัดหัวตัดไทยเอาไอ้เนี่ย
มึงนี่รายการ
เออ
ยางมันออกเนี่ย
เออ
นี่รายการอาหารนะมึงไม่ได้เรามึงอาหารไปเถอะ
หั่นไปเถอะ
เพราะว่าแม่ก็ไม่เคยทำนี่เป็นครั้งแรกที่ทำ
อ่า
แต่มันเคยมีเมนูนี้บนโลก
ไปเปิด YouTube ดูอ่ะเขามีไว้แต่ว่าเขาตำ
ไม่มี
อ๋อ
ไม่เหมือนเราหรอกรู้ว่าอ๋อมันตำได้เหรออ๋อมันยำได้เหรออ๋อนึกว่าแต่ไปจิ้มน้ำตาแตก
อ๋อ
โอ้โอ้
น้ำตาแตกน้ำตา
นึกว่าแต่ไปจิ้ม
น่า
กะปิ พริกเกลืออย่างเดียวที่ไหนได้อ๋อมันทำอย่างอื่นก็ได้นี่วะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
อ่ะ
ตำไปให้แม่ไปก่อน
เออ
นี่กระเทียมใส่กระเทียมเท่านี้
มา
ต่อไป
ต่อไปตำให้แหลก
ประมาณนี้แล้วก็ตำให้แหลกทุกคน
มาไอ้ลองแม่ อย่าทำอย่างนั้นตูด
โคกจะแตก
คกจะแตกทะลุ โอ้ย
ทำไม
มีโดนผีสักคำเม็ด ตำยังไง
ขอโทษมันไปหน่อย เขาเป็นแรงคอแล้ว
เออ บ้าพี่กระเด็นใส่ขาแม่
ไอ้2-3 เม็ดนี่มีแรงเลยเอามันแบบเอามันแตกจากกันน่ะ
เออไอ2-3 เม็ดน่ะ
แก๋วอย่างแก๋ว
มันเกแล้ว
ใคร
แม่ <laughs> มาจากแม่
เอาอ่อนๆโอ้ยหันไปกับน้ำลายแตกไปคือ รสชาติคือจะเปรี้ยวนะ
พอแล้วไม่ต้องตำเยอะแม่จะเอาให้หมด
เออ
โขกเดียวนี่แหละแต่มันยังไม่พอ
เลยเหรอ มันเยอะจังอ่ะ
มันมีพอโขกเลย
พอแล้วน่ะตั้งเยอะ
อ่ะ
เอ้ามันก็ยอมง่ายแต่คุณไม่เชื่อมั่นในหลักของคุณสิ
เออ มันเยอะ
แดกไปเนาะเดี๋ยวดิเนี่ย
พอแล้วแม่มันเยอะไปแล้ว
มีเยอะ
คุณบอกกูจะทำ
แม่จะทำ
เออแม่ไม่พูดคำหยาบอะไรป้าไอสัตว์
อ๋อ
บอกหลายที่เลยอีกพวงนี่
เออ บุ๊บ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 
ระหว่างที่ป้าตำเนี่ยแม่ก็จะหั่นหอมแดง
อ๋ออันนี้ไม่ลงไปตามเลยเหรอ
ครับแม่
มีหอมไปแล้วหอมดิ ทำไมนะ
<laughs> น้ำเสียงเป็นไรอ่ะ
อ๋อพอลูกหอมแล้วก็น้ำเสียงเปลี่ยน
คือผมมันไม่ค่อยได้หอมแม่พี่เป๊กอาจจะหอมบ่อย
อืม
หอมทั้งวันเลยเป๊กน่ะ
อืม แม่มันตำถูกไหมน่ะ
ให้มันแตกนะลูก
ไม่ต้องตำละเอียดอ่ะ
คือบุ๊บบุ๊บน่ะเออนั่นแหละมึงแหลกหลายมากหลายนั่นน่ะเอา
บุ๊บบุ๊บอ่ะ พาเดี๋ยวพริกก็กระเด็นใส่ขาลอก
แสบนั่นลูก
ผมอะทนทานกับเรื่องพริกมานานละเก่งเรื่องแบบนี้
เร็วเร็วเร็วอย่าลำไรดูดาวว่ามันแตกไหมแต่ละอันน่ะ
เออ โอ้ย แม่อย่าให้มันเล่นมุกได้แม่ จัดการเลยแม่เอออย่าเข้าไป
ไกลละแต่เออเนี่ย
เออมันความแล้วก็บุ๊กความแล้วก็บุ๊ก
ดูจริงๆแกว่าอร่อยเหรอวะดูหน้าทรงมันไม่ค่อยน่าอร่อยอะ
ก็ลองดูไงแม่ก็ไม่เคยทำ
เออใช่ ทุกอย่างไม่เคยหมดแหละ มันเยอะไปปะเนี่ยแม่
มีเยอะจานนึง
ก็เยอะไง
เอาเอาให้แตกไหม
เออมีหอมแดงมีพริกแห้งมีปูดำบอ
ปูเค็ม
ปูเค็มกระเทียมมีกุ้งแห้งน้ำตาลปี๊บความจริงมันต้องมีมะขามเปียกแต่แม่ว่ามันเปรี้ยวแล้วก็ไม่ต้องเอา
ใช่
ถามว่าเป็นสูตรเหรอไม่ใช่เขาคิดเองเขาคิดเองเออเองหมด
ไม่เออกูอยากใส่แล้วก็ใส่เนี่ยไหมกูใส่หมดแล้ว
มันเหมือนตำมะยมอะลูกมันเปรี้ยวก็ต้องตัดด้วยหวานต้องหวานหวาน
เราไม่ตัดด้วยกรรไกรหรือว่ามีดเหรอ
ด้วยหวาน
อ๋อ
ทุกคนผมว่าคลิปเนี้ยมันดูเป็นเมนูแม่นีย์สุดแล้วอ่ะ
เนี่ยผงชูรส
ใช่
แล้วไม่ไปตำเนี่ยแล้วไม่เอาขึ้นมาให้เขาดู
มันเต็
เออ
มไปด้วยความแบบความมีสาระเรื่องมุกมันน้อยมากเลยหลายๆคนอาจจะชอบคลิปแบบนี้นะก็พยายามทำให้พี่เป๊กไก่ไก่ทะเลาะกันบ่อยๆเพราะว่าผมก็ไม่กล้าเล่นแหละตอนเนี้ย
ใช่
ไม่กล้าเล่นอ่ะมันรู้สึกแบบเกรงใจอ่ะ
ก็เล่นไปสิ
ไม่กล้า
ใส่น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้า
เนี่ยมันดูเป็นเมนูแม่นีที่แบบว่ามีสาระสุดนะ
ใช่ เออวันนี้ก็เป็นเมนูแม่นีเวอร์ชันนิ่งๆมั่งจะให้มากระโต๊ะกระตากทุกคลิปมันก็ไม่ใช่
มีตัวปูเลยอ่ะ
นี่ไงตัวปูแล้วไง
ไม่ได้
อ่ะเห็นไหมได้หนึ่งมุก
เอออันนี้ดึงอ่ะ
นะ
อันนี้ดึงอ่ะ
ต่อให้กูจะบอกว่าทะเลาะกันยังไงกูก็ยังเล่นมุกได้
ไม่ได้ทะเลาะงอนเออ
เออ
อ่ะ ชิมดู
เออชิมดูหุ้ยหอมอ่ะ
คนในถั่วนี่แม่มันหาไอ้ผักพีไม่ได้นี่นะมันโมโหจริงหรือเปล่า
โมโหใครอ่ะ
โมโหเอาไปทางไหนเนี่ย
เขาบอกว่าป้าสีมาล้างจานแล้วป้าสีก็เอาทัพพีหายไป
เออ
อ๋อเหรอ
แต่ตอนนี้ป้าสีเก็บทัพพีกลับบ้าน
ไม่ใช่กูว่าปฏิขโมยเธออยู่บ้านแต่เห็นว่าจะไม่เอาเออคือเห็นว่าบอกจะทิ้งทุกอย่างฉันก็เลยเอากลับหมด
ให้ภาษีมาล้างจาน
เออ
เลย อืมไม่อร่อย
อร่อย อืม
อืม
อร่อยจริง
อร่อยเติมทำไม
เออ
ฮะ
อร่อยเติมอีกทำไมอร่อยแล้วแก้รสทำไม
ลายแตกขาดนิดนึง
เฮ้ยนั่นเยอะแล้ว
เอานะ
เอ้า ป้าตำไป
อย่าตำขัก
อย่าตำขัก
อ๋อ
อย่าตำขัก
เนี่ยมันขาดความหอมของปลาร้า
ก็เค็มดิแม่ทั้งน้ำปลา
ไม่เค็มไม่เค็มมันเปรี้ยวแล้วเปรี้ยวหวาน อร่อยอร่อย
อะไรจานใส่อ่ะ
ยังไม่เอามาเลย
ตอนที่แกไปเอาของอ่ะ เอาป้าชิมเสร็จป้าบอกเดี๋ยวรอถ่ายแกเข้าใจความหมายใช่ไหมรอถ่ายเอาก็ชิมก่อนสิเขาบอกเดี๋ยวรอถ่ายเอาชิมก่อนจะแก้บอกก็รอถ่าย
เป็นไง
มันก็อร่อยอยู่เนี่ย
เออ
โอ้ยตาไม่แกตาไม่ดี
เปรี้ยวเค็มหวานตามอุ้ยเตรียม
ไหนดิ
แล้วแม่กินแต่น้ำอ่ะแม่ไม่กินตัวมะดันอ่ะ
เปรี้ยว
มาเป็นต้นน้ำเป็นก๋วยเตี๋ยวเลย มันจะได้ไหมเนี่ย
กูว่ากินเนื้อมะดันแล้ว
น้ำมันอร่อยมากอ่ะ
ไหนเลยสิ
อ่ะแม่เขี่ยลง
ตำมะดัน
แล้วแม่จะใส่มะเขือเทศด้วยแหละเดี๋ยวมันเปรี้ยวเกินไป มันตักมะขามมาลูกเอ้ยมะขามมะยมมาแหละ
อ่ะเดี๋ยวให้ไปกินด้วยนะมาขอลองกินก่อน
เดี๋ยวนะ โอ้ยน้ำลายแตก
น้ำลายแตกจริง
กูว่าเปรี้ยวอ้อย
อร่อยอ่ะ
นี่คืออร่อยจริงใช่ไหม
อร่อยจริง
ได้ยินเสียงแล้วเข็ดฟันเลยอ่ะ
อร่อย
ต้องหาอันที่มันแบบ เล็กๆอ่ะ
ตักเป็นคำเลยลูกเอ้ย
อย่าแกล้งผมนะคุณ
ไม่แกล้งดอกเดี๋ยวเหนือไปทางไหนทำไมมีตะการล่ะ
ก็นั่นเลย
นี่ อร่อย
น้ำลายแตก
มา อร่อยอ่ะ อร่อยอร่อย
ไปลอง
อร่อย
เฮ้ยเชี่ยดีว่ะ
เป็นไง
ดีไหมดีไหม
ดีมาก
เออ
อร่อยอ่ะ
นะ
อร่อยเลยอ่ะ
อร่อยอ่ะ
เก๋
อีกสักคำเดียว
อย่างเงี้ยหมด
ปิ่นเม็ดออกเด้อแต่กินหอมแดงดา
รอลวงให้คนแบบว่าน้ำลายแตก
เอามือจับเด้อ นี่เนื้อ
กันได้ดูเติม ดีไหม
อร่อย
เฮ้ยอันนี้ดีนี่ดี
อร่อย
ดี
โอ้ยคิดถึงจุ๊บจิ๊บ
ทุกคนลองไปหาทำมันได้นะ
เอ๊ะคิดถึงจุ๊บจิ๊บเดี๋ยวคำ
แล้วทุกคนจะไปหาว่าได้จากไหนอ่ะ
โอ้ตลาดตะกาย20 บาท
เหรอ โอ้ย
อร่อยมาก
ตื่นแล้ว
ตำแบบตำมะยมมาลูก แต่ หลักไม่ขาดไม่ได้คือหอมแดงนะ หอมแดงกุ้งแห้งเนี่ยไม่ได้เลยมันคู่กัน
เปรี้ยวเปรี้ยวมาก
โอเคทุกคน หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง pexguylife แล้วก็ช่อง Parkmalody ด้วยนะครับ
เป็นกำลังใจให้เราดีกันไวๆนะฮะ
ใช่ <laughs> วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย
กดติดตามเลยช่อง Parkmalody กดช่องนี้ แล้วคุณจะไม่เสียใจ กดกระดิ่งกดไลค์ก่อนสมัครสมาชิกไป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 